สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับข้อยอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องสาวสาละวันเนาะ มื้อนี้เราสิขึ้นมาตัดแต่งอันไผ่ตู่เนาะ เพราะเราตัดมื้อน่ะมันแตกใหม่แล้ว นี่ใส่เบิ่งมันแตก นี่งามบ่ อันนี้คือมันแตกยอดใหม่มันสิงามแล้วก็มันสิอ่อนเนาะ ถ้าเอาไว้มันก็สิแก่ นี่ อันนี้คือตัดมื้อวันอาทิตย์นะ ตัดไปให้ให้หลานเอามือเอามือกินเนาะ หลานมาเล่นนำมื้อวันอาทิตย์ เราก็เลยตัด มันก็เลยเหลือส่ำนี้ เราเอาไว้ใส่แกง ถ้าปล่อยไว้นี่ มันก็สิแก่เนาะ ก็เลยตัดเอาไว้ มันอยู่ได้ดนเนาะ เพราะว่าเราปลูกเองมันบ่ได้มียาฉีด คือเขาขายในตลาดเนาะ ซื้อมาอาทิตย์เดียวมันก็เปื่อยเนาะ อันนี้อยู่ได้ตั้งสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็ยังได้เลย แค่นี้อย่าไปจุ่มน้ำมันเปียกเนาะ ไว้แห้งๆสิ ใส่ถุงพลาสติกไว้ แช่ตู้เย็นไว้ อยู่ได้ดน แล้วก็สิมาตัดเลย ตัดเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่นะทุกคน แตกขึ้นมาแล้วมันก็สิงาม นี่ ตัดออกไปเลย ก็เอาไว้กินได้ดนๆ ถ้าเราปล่อยไว้ก็เสียดายมันแก่ถิ่มไปซื่อๆเนาะ ต้องตัดใส่ถุงไว้ ฮอดยามอยากแกงอยากเฮ็ดหยังก็เอามาเฮ็ดได้ ตามสบาย อืม เรียบร้อยเนาะ นี่เราตัดมาเรียบร้อยเนาะ เห็นบ่ทุกคนงามๆเลย เวลาเราไปกินเราก็สิเด็ดเอาต้นอ่อนนี่เด็ด แล้วก็ดอกต้นอ่อน ถ้าตัวแก่เราก็บ่เอาไว้ เรากินแต่ส่วนอ่อนๆ ไปใส่แกงหอมๆ กลิ่นหอมแฮง งามด้วย เดี๋ยวสิไปหดผักนำเนาะ แดนเฮาก็หดผักเรียบร้อยเนาะเฮาก็มาอัปเดตต้นหอมเลย นี่ต้นหอมของเฮาก็งามงาม แต่ <laughs> ใบมันน่ะเวลาหดเนาะ มันถืกมันอ่อนมันนั่นมัน มันงามมันนะ เวลาโดนใบมันก็หักแปะเลย งามบ่ทุกคน กอหนึ่งก็บักหลายต้น นี่มันแตกกอดีดี นี่นะ แตกกอใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ กอมันใหญ่ แล้วก็ทางข้างเราสิปลูกผักหอมเนาะ รอบเลยนี่ เราปลูกใส่ เราตัดเราตัดจากต้นมันนี่ นี่คือ เอาบองนี้ไปปลูกเนาะ เพราะว่าผักหอมอันนี้เด็ดกินแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กูดเบิดอีกแล้วเห็นเนาะนี่ <laughs> มันนั่นบ่ค่อยบ่ค่อยเป็นแบบกินได้โดนบ่ค่อยทนคือใบสะระแหน่เนาะ ผักอันนี้นะต้องปลูกทัดปลูกแบบปลูกไปเรื่อยๆนะ ถ้าว่าสิแบบปลูกเทื่อเดียวแล้วก็กินได้ตลอดเนี่ยบ่ได้เนาะ ข้ามใบสะระแหน่นะเราปลูกเทื่อเดียวคือได้กินได้ตลอดเนาะแฮ่งเด็ดแฮ่งแตกเนาะแต่สำหรับผักหอมลาบนี่แฮ่งเด็ดแฮ่งหย่อ <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องปลูกปลูกใหม่เรื่อยๆเนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจั่งซี้แหละ นี่ เห็นว่ามันแตกขึ้นมาใหม่ก็จริงแต่ว่ามันมันกูดมันหย่อ ก็บ่รู้คือกันว่าเป็นญ้อนหยังเนาะทั้งๆที่ดินนี่งาม เห็นนะตอนปลูกแรกๆนะ เขียวงามแบบเด็ดไปกินปึ๊บ หย่อทันที <laughs> อันก็บ่แน่ใจเนาะเป็นญ้อนหยัง แต่ว่านี่มันแตกใหม่นี่ก็งามเราก็เอาตัวนี้แหละไปปลูก อันนี้ก็เป็น ผักหอมเนาะ เดี๋ยวที่มันเป็นในเดี๋ยวก็มันหล่น มันแก่มันก็หล่นมันก็โป่งขึ้นมา ส่วนอันนี้ข้อยลองเอาผักปังซื้อมาแต่ตลาดเนาะข้อยมักกิน ก็เลยเอามาปลูกบ่รู้ว่าสิเป็นหรือบ่เอายอดมัน อันนี้มะคุงเนาะลองปลูกสองต้น อันนี้ น่าสิเป็นมะเกล็นเนาะ เอาไว้มันโป่งกับปล่อยมันไว้ ว่า อยู่นี่มันเป็นต้น ผักอีตู่เก่าเนาะลกถิ่มแล้วมันตาย นี่ ลกตัวเก่าถิ่มมันก็ป่งใหม่บ่อึดในเนาะในบักหลายหนึ่งนี่ มีแต่ในผักอีตู่พอมันแก่มันก็หล่นนำอันนี้ ปลูก ขึ้นใหม่เรื่อยๆบ่ต้องห่วง <laughs> ผักอีตู่มันบ่ได้ดับง่าย ปลูกทีเดียวคือได้ เวลาในมันแก่มันก็หล่นหลาย เดี๋ยวบ่แล้วอาทิตย์นี้สิมาบำรุงใส่เปลือกไข่นะ เพราะว่าข้อยใส่ขี้ไก่ไปสองรอบแล้ว แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะ ถ่ายแต่รอบแรก รอบสองบ่ได้ถ่าย ก็เลยแบบฮอดวันอาทิตย์นี้ว่างก็สิขึ้นมาบำรุงมัน เอาเปลือกไข่ที่เราสะสมไว้เป็นเดือนแล้ว เราก็สิมาโรยหน้ามันไว้เนาะ เพื่อกันโรค ตัวนี้มันงามโพด งามแรงเลยจนมันกูด ข้อ ข้อดีของต้นหอมพันธุ์นี้เนาะ คือต้นใหญ่ กอใหญ่ แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันมักเฮ็ด มันมักกูดเนาะ ใบมันสิกูดไว มันเป็นหย่อๆหั้นนะ ข้อยก็บ่รู้ แต่ว่ามันบ่เป็นหยังเนาะ เราปลูกกินเอง เราบ่ได้ซีเรียส แต่ว่าเรื่องใบเรื่องแตกกอนี่ดีดี แตกแบบโคตรหลายนะ ปลูกแค่ต้นเดียวปลูกแตกออกมาบักหลายหนึ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ มันเป็นหยัง เป็นหย่อๆจั่งใด สิให้เบิ่งใกล้ๆ อันนี้คือต้นหอมมาปลูกนำหลังเนาะ อันนี้คนละพันธุ์นี่เป็นพันธุ์เป็นต้นน้อย ต้นน้อยนี่ข้อดีของมันก็คือมันบ่กูด ข้อเสียคือต้นมันน้อย ใบน้อยๆนะ มันบ่ใหญ่ดอก ประมาณนี้แหละ นี่มันแตกต่างเห็นบ่ นี่ใบ อันนี้ ใบหนึ่งต่อใบหนึ่งนี่ มันแตกต่างบ่ คนละไซส์กันเลย มันคนละพันธุ์กันเนาะ นี่สิให้เบิ่งมันหย่อจั่งใดบ่ นี่ นี่ มันแตกขึ้นมาแล้วมันก็จะหย่อๆเป็นงดๆเหี่ยวๆจั่งซี้นะ แต่ว่าบ่ได้ซีเรียสนะ เราบ่ได้เฮ็ดขาย มันบ่งาม มันงามแต่มันนั่นกูด แต่บ่รู้มันเป็นหยัง หรือว่าเป็นญ้อนพันธุ์เนาะ เป็นจั่งซี้ ปลูกแต่ก่อนก็มันเป็นจั่งซี้นะ นี่ใบมันก็สิเป็นจั่งซี้ แต่ว่าเรื่อง เรื่องกอหรือว่าเรื่องแขนงที่มันแตกออกมาในหัวนี่ แตกดีดีเห็นบ่ กอหนึ่งบักใหญ่หนึ่งหัว นี่ มีคนถามซื้ออยู่เดะว่าได้พันธุ์มาแต่ไสบ่ พันธุ์ก็ซื้อมาแต่ตลาด บ่รู้เขาเอิ้นพันธุ์อิหยังเนาะ แต่ว่ามันเป็นผักหอมแบ่งนั่นแหละ แต่ว่าเราบ่รู้ชื่อพันธุ์ดอก เราก็มาปลูกกินไว้กินในครอบครัวตัวเองเนาะ ประหยัดค่าซื้อค่าใช้จ่าย อันนี้ผักหอมเริ่มแตกหมดแล้ว ข้อยปลูกรอบเลยเดะ ผักหอมปลูกแซมใส่ซื่อ ปลูกข้างกลางก็ได้ แต่ว่ามัน มันตึบ มัน มันแตกขึ้นมาหลายผักหอม ส่วนอันนี้ผักอีตู่ที่เราตัดตั้งแต่โดนแล้วเนาะ มันแตกขึ้นมาใหม่ตัวนี้ ตัวเก่าอะเพิ่งตัดไปกินนี่ เดี๋ยวมันก็สิแตกขึ้นมาเต็มเลย อันนี้ มันแก่แล้ว ต้องดึงออกให้เบิดเนาะ ตัวเก่า นี่มันก็แตกขึ้นมาใหม่ บ่ต้องห่วงเนาะ มันบ่ตาย นี่เห็นบ่ อันนี้ยอดที่มันแตกขึ้นมาใหม่งามๆ เดี๋ยวให้เบิ่งใบสะระแหน่เนาะว่างามส่ำใดแล้ว ตะเดนเห็นบ่ใบสะระแหน่มันแตกต่างกับผักหอมลาบแม่นบ่ ใบสะระแหน่นี่เฮาเด็ดแฮ่งเด็ดแฮ่งแตกเห็นนะ เด็ดไปกินตอนนะ กับพันปลาไอ้พันหมูสามชั้นแฮ่งแตก แฮ่งเฮาเด็ดแฮ่งมันก็แตกขึ้นมาเรื่อยๆ แต่มันแตกต่างกับผักหอมลาบ ผักหอมลาบมันเด็ดปุ๊บสิกูดหย่อลงใบงง แต่อันนี้แฮ่งงามเห็นบ่ แตกขึ้นมาเต็มเลย เต็มกระถางเลย งามเลยนี่ อันนี้คือหัวจังไคของเฮาเนาะ ก็แตกกอหมดแล้ว ถ้าเฮาลกกกบักหุ่งออกเนาะ มันก็สิแตกกอไว เพราะมันบ่แย่งปุ๋ยกัน เฮาเหลือต้นบักหุ่งอยู่สองต้น <laughs> เหลือไว้ก็เดี๋ยวก็ลกถิ่มคือเก่าเนาะ เอาไว้แยงนะเสียดาย ลกถิ่มหมดก็เสียดาย ก็สิประมาณนี้เนาะ ต้นผักข้อย งามบ่ทุกคน คลิปนี้ก็ขออำลาพระจากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไปแล้วสบายดี